Solo Rank หรรษา อี พี สาม นะครับ เกมนี้ผมตัดมาจากตอน stream ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือกเป็นมาจา ผมก็เลยเลือกจะเล่นเป็นมูลาดนะครับ ผมว่ามูลาดเกมนี้ไม่โดนแบนก็จะเอามาแก้ทางมาจานะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเจอมาจาเก่งมันก็สู้ยากเหมือนกันนะครับ แต่ผมเน้น late game ไง ผมเชื่อว่าสายโซโล่แบบผมหลายๆคนเนี่ยคุณก็จะเจอทีมแบบนี้ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ไม่เกมใดก็เกมหนึ่งเอาเป็นว่าเราไปดูในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนจะไปดูในเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ใครยังไม่กดฝากกดด้วยได้ทุยใครยังไม่กดก็ฝากกดให้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ ไปดูในเกมพูดแย่ปวดฟัน แบกมันทอนกูเชื่อว่ามึงไหวนายอั๋นกาลสินธุ์เอาหน่อยเว้ยไอ้อั๋นไอ้อั๋นเอาหน่อยเว้ย แย่กูดบ่ได้เด้ออั๋นเอาเลย สวย เออ เฮ้ยไอ้อั๋นแม่งโหดว่ะใจเย็นนะอั๋น ระวังระวังนาคอส อั๋นอั๋นอั๋นโอ้มึงไม่ถอยวะอั๋น แย่กูดบ่ได้เด้ออั๋นรอบหน้าห้ามพลาด เอาเลยเว้ยขัดได้ขัดได้ ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ เกมนี้ชนมาจาครับ โทษคิดว่ามาจากับ มูลาด ใครชนะ ถ้าหลบ skill สองมาจาได้แล้วก็ชนะ เงื่อนไขมีแค่นี้ ถ้าเล่นมูลาดเจอมาจา โดนมันเชื่อมจิตยังไงก็ตุยครับ ตัวแม่งโกง ไม่ห่างพี่นิดเดียวใช่เหรอ ไอดีทาวินสิบเอ็ดดาว ห่างกันประมาณสามสิบดาวอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ของใครนำชนะ มาจามันต้นเกมอะครับ มาจาตัวต้นเกม มูลา late game ต้องลาดให้ได้ โอ้ลาดไม่ได้ ดูมันตีดีโคตรโกง เฮ้ยต้องได้คีปโอ้โหไม่ได้คีปหนึ่งตัวสวยแล้ว เกมนี้ดูทรงผมโดนกดยาว แต่แก๊กโดน first blood มันตายได้ไงวะ ดีแลกดีแลกกับลูอี้ เดินโง่โง่สวยแล้วมันเปิดกันแล้ววะ ใจเย็นไปเพื่อน เพื่อนพลาดเพื่อนพลาดเพื่อนพลาด แก๊กโดนเปิดสวยแล้ว มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาเว้ยใจเย็น โอ้
雷の呼吸一の型
ถ้าผมเล่นโลมใครที่ด่าผมผมไม่กันอ่ะ มันไปแล้วมันไปแล้วเพื่อน พุ่งไม่โดนมันเลยวะ สายตาเริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับช่วงเนี้ย ช่วงบ่ายเหมือนกันตอนที่ผมเล่นฟอร์เรนน่ะมีเกมหนึ่งที่ผม ulti ไม่โดนเลยสักตัว
An ally has been defeated.
เรียบร้อย อ่ะดูนะเมื่อกี้มันเปิดแก๊กรอบนี้เดี๋ยวมึงโดนแก๊กเปิด
An ally has been defeated.
โอ้ โดนทีละตัวสองตัว อย่างนี้คือมาจามันก็เล่นสบายครับ เดี๋ยวหาแก้ให้เว้ย โอ้ โซโล่โซโล่ Dark Slayer ติด curse ไม่ได้ dark ได้ไงวะ เพิ่มไปป่าววะตัวมันอะ โอเคยังได้อยู่ครับ ค่อยๆเก็บ โซโล่เกมแรกก็เจอตี้ตึงเลยว่ะ ลงมาปิดมาจาทีเว้ยถ้าขึ้นไปบนแล้วไม่ได้อะไรมันไม่ลงมาล่างวะ อ่ามันเชื่อมว่าวมันเชื่อมว่าวอย่างนี้มันโดนผม โห โอ้โห มันรออยู่แล้วไง เรียบร้อยสวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
เอออย่างน้อยมันได้คิวเว้ย ไม่คิดว่านาคอสมันดักไงเมื่อกี้ อย่างนี้ที่มาจามันตายครับขอบคุณมากเมดที่มาซ้อน ปล่อยเลยข้างบนปล่อยเลยกดล่างไว้เพื่อน กดล่างเชื่อกูไม่ต้องขึ้น มันน่าจะกดข้างล่างนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตรงกลางก็เสียเหมือน เดิม
Your tower has been destroyed.
กลางฟรีอ่ะ อยู่ดีๆกลางกูก็แตก เจอตีตึงครับรอบนี้ ต้อง late game รอของ ของเริ่มมาเว้ย กดล่างกดล่างมึงคิดถูกแล้วเพื่อน ไม่มี โอ้โห มาจานติ หนักแน่ถ้าเกมนี้ไม่ถึง late game อ่ะผมดูทรงมีวิธีแก้นะคือป่ามันต้องต้องเอาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันต้องแลกอ่ะไม่ใช่ warp ไป warp มาแล้วเสียป้อม สอรอเพื่อนสอรอ สอรอโอ้ไม่ทันแล้ว เฮียก็จะสอรอมันตุยวะ แล้วกดยอมแพ้ตามสูตร solo rank สุดจัด โอ้โหโคตรแรงมาจา solo queue ไม่ใช่ละฮะอะไรของมันวะกูงง เอลสูปรับใหม่เว้ยมันซูมแรงไม่รู้เหรอวะ ไปอยู่ที่ไหนมาวะ มันเรียกมันเรียกถอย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 ทับถอยทับ
An ally has been defeated.
ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่เว้ยเร็วๆ โอ้มึงเดินไหมถึงก่อนไหมไอ้สัตว์ ค่อยโจมตีเนี่ย ไอ้เหี้ยเดินมายังไม่ถึงเลย กูรอมึงอยู่เพื่อน ยังไงทอนฟิกยิงยิงโอ้โห ยิงหรือสะกิดครับเนี่ย <laughs> โดนตันโดนตันเรียบร้อย
An ally has been defeated.
โอ้กูท้อว่ะ เกม อาร์ วี เป็นเกมคลายเครียดครับ กลับมาจากทำงานดึกๆเหนื่อยๆก็มากดเล่นเกม อาร์ วี ได้ครับ คลายเครียดดี เล่นไปหัวเราะไปครับ เกมโคตรดี เฮ้ย เดี๋ยวสู่ สี่พันเจ็ด เวอร์ solo queue โดนเชิงมาร์ทวิน เดี๋ยวมันเจอดาบแดงผมแน่ carry กูตังสามพันหกไอ้เหี้ยจนกว่าโลม กูท้อว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับเข้าใหม่ฝากและฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วย มี carry แบบนี้ทีมเจริญแน่นอนครับ เขาไม่แย่งตังค์เพื่อนไงให้โลมรวย ต้องทำเลนไว้ ออไฟผมว่ายังไงทีมเราก็แพ้ มีวีล่านะ อย่างน้อยวีล่าดักตัดได้สักตัว แต่ว่ามันยากครับเกมเนี้ย ตัวตัวเดินโง่ๆไม่มีไง ที่จะอยู่ดีจะเข้าไป skill สองแล้ว ulti ใส่ โอ้ แล้วมันเป็นลูอี้ด้วยไงฝั่งตรงข้ามอ่ะ ต่อเลือดให้เว้ย เจ็บแล้วเจ็บแล้ว โหเขากด ulti เลยอะ ฆ่ายากครับ ต้องมีตัวซ้อน ห้าพันเก้า ผมรวยสุดนะตอนนี้ วีล่ามันต้องหาฟาร์มแล้วตอนนี้เขาขึ้นตัดเลือดด้วยนะครับ damage burst อาจจะไม่พอ อุ้ย สวยดิ อันนี้สวยจริง ฮะ แล้วมันผลักทำไมวะ อุ้ย มันไหวปะวะ มันผลักทำไมเนี่ย ผู้เล่นที่สาม ตัว พังหมดแน่ เลนพังยับ ดาร์กดาร์กเพื่อนดาร์กดาร์กไปดิ เร็วๆ Dark Slayer ไม่เอาตอนนี้เอาตอนไหนวะ มันตายไปสองตัวแล้วเว้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ เข้าใหม่ฝากและฝากแชร์ด้วยนะครับ ฟอร์เรนตัวใช้ skill play สูงกว่าใช่ครับ ตัวที่เล่นยากสุดละในเกม อาร์ วี โอ้ยนาคอสไม่ตุยนิดเดียวนะ ถ้ามันไม่แชร์ damage อะเมื่อกี้ ยังก็ไม่รอดครับ แย่งเลย โอ้ มันเดินมาละ ว่านาคอสมาชัวร์ยังไงเลือดมันก็เต็มครับนาคอสอะ ฝั่งมันกอเลียสกันหรือไงวะ โอ้ สองนัดคมคม
ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมต้องพุ่งสับเลือดไอในอะไรอะเอลโซ ให้มันเข้าไฟไม่ได้ เอลโซตัวนี้มันเป็นครับ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ยโอ้โห โคตรแรง ถ้าไม่มีดาบแดงนะเมื่อกี้ผมตายได้เลยอะ ถอยไปเพื่อนเลือดกูไม่พร้อมแล้วนะ ไอ้นี่ก็ขยันอันติให้เขารอดจังเลย มันจะผลักไปทำไมวะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มันนันตีผักให้เขารอดตลอดเลยอะ เอเลนดอร์ทีมผมเนี่ย อุ้ย ดึงสวย แต่มันหลบได้ เจ็ดพันแปด ความหวังหมู่บ้านเว้ยเกมนี้ ขาดทีมขาดผมไปทีมลำบากแน่ โอ้และเมดกูยืนนิ่งสวยแล้ว ในวันที่เจอเรื่องแย่ๆมา เล่นเกม อาร์ วี ก็มาสุ่มเจอทีมแบบนี้อีกโอ้เจริญ ท้อว่ะ เอาให้หมดครับ
Holy Dragon has been defeated.
อย่าโซโล่นะผมพูดตรงๆเลยมีทีมให้กดกับทีมนะครับ ซีซั่นนี้โซโล่โคตรยาก มีใครล้อเล่นกับผมไหมวันนี้ถ้าไม่มีถ้าคนไม่เยอะเดี๋ยวผมโซโล่ โซโล่ยาว
ถอย
โอ้คลิปคลิปตกเพื่อนคลิปตก อย่าเพิ่งบวกเว้ย ดูเลนก่อนใจเย็น อืม ตัวแท้งมันก็ไม่ค่อยมีนะแต่มันมีไอเนี่ย อันนี้เลย ยากว่ะ คือทีมผมมันไม่เอาอะไรกันแล้วอะ มันยากตรงนี้แหละครับ อุ้ย แต่ยังมีแก๊กที่ดึงแม่น โอ้โหย สับทีมีเสียว มาดิ เรียบร้อยครับ มูลาดเอาหมด ดาร์กเว้ยดาร์กเว้ย โอ้แล้วแม่งกดยอมแพ้ มันไม่เห็นใจคนอื่นเขาบ้างวะไอ้พวกกดยอมแพ้เนี่ย มึงก็จะแพ้ตลอดชีวิตอะถ้ามึงกดยอมแพ้เนี่ย โอ้ยนาคอสเจ็บมากครับ skill หลบ ตามมาตายนะ เรียบร้อย งา ถ้า ถ้าเวลาคนดูกดโซโล่แล้วเจอทีมแบบเนี้ย จะทำยังไงครับ ขอคนละหนึ่งคำตอบ carry แรงจังเฮ้ยทอนเริ่มเกิดแล้วเว้ย ผมว่าทอนมันเล่นเป็นแต่ว่ามันห้าวไปหน่อยครับ ไอ้ carry ทีมผมเนี่ยมันเล่นเป็นแต่ว่าต้นเกมมันห้าวไปหน่อย เจลสุเป็นงานด้วยไง อุ้ย โดน skill วางดักไว้ก่อนนะเมื่อกี้ ไม่งั้นมันตุยละ แต่ผมพยายามสับทำ damage ตัวหลังให้นะครับ แต่ข้างหลังมันห้ามพลาดว่ะผมว่ามันโดนนาคอสล้วงแน่เลย เห็นไหม โอ้โหนาคอสตุยโอ้จะมาจาดันบน โอ้ป่าผมโดนโดนไปศูนย์หกอะ แม่งดูก็รู้ว่ามันเล่นไม่เป็นเว้ยมันพยายามแบบ ulti ผลัก แบบ ulti ผลัก ตัวเขาออกอะ อ้าวตาย โดนทอนไปดิ ขอสักตัวใครก็ได้ ผมแพ้มาสิบหกเกมรวดปกติไหมโอ้ สิบหกเกมรวดเลยครับ ผมว่ามันแพ้เยอะเกินนะถ้าสิบหกเกมรวดอะ ผมว่ามันน่าจะไม่ปกติแล้วครับ อันนี้โซโล่หรือว่ากดทีมอะครับ โซโล่ผมไม่เคยแพ้แบบ แพ้สิบเกมติดก็ไม่เคยนะ ส่วนใหญ่ห้าเกม เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเล่นก็จะเจอทีมแบบนี้ครับ เจอทีมเก่งก็คือเก่งไปเลยอะ โอ้ ถ้าเจอแบบนี้ก็ทั้งวันนะครับ โอ้ ป่ากูทำอะไรไม่ได้เลยมึงไม่ต้องด่ากันหรอกไอสัตว์มึงพอๆกันแหละ กูเบื่อว่ะพวกไก่พิมพ์ด่ากันเนี่ย แต่ทอนมันก็เออมันก็ยังดูดีอ่ะมันก็ยังมีประโยชน์บ้าง มันยิงได้อ่ะ แจกอย่างเดียว โอ้ ทีมเดียวกันไว้เพื่อนมันจะพิมพ์ด่ากันทำไมวะ เฮ้ยมึงทีมเดียวกันไว้เพื่อนมึงจะด่ากันทำไมวะ ไอ้เหี้ย แพ้ก็แพ้ด้วยกันเว้ย มึงไหวกันเปล่าวะ มึงพิมพ์ด่ามันมันก็แค่นั้นแหละตั้งใจเล่นไป แบกมันทอนกูเชื่อว่ามึงไหว นายอั๋นกาลสินธุ์เอาหน่อยเว้ยไอ้อั๋นไอ้อั๋นเอาหน่อยเว้ย เนี่ยกูดบ่ได้เด้ออั๋นเอาเลย สวยเออ อุ้ยไอ้อั๋นแม่งโหดว่ะใจเย็นนะอั๋น ระวังระวังนาคอส อั๋นอั๋นอั๋นโอ้มึงไม่ถอยวะอั๋น เนี่ยกูดบ่ได้เด้ออั๋นรอบหน้าห้ามพลาด เอาเลยเว้ยขัดได้ขัดได้ โดนเวททั้งเกมให้กูพูดตรงๆไหมเอเลนดอร์ มึงไม่ต้องไปพิมพ์ตอบโต้มัน มึงเรียกของมึงไป มึงปัญญาอ่อนมากไอ้เหี้ยออกดาบสายฟ้าออกทารอนเนี่ย มึงไม่ต้องพิมพ์มึงหุบปากไป มึงเงียบไป
一の型。雷の呼吸。一の型。
เดี๋ยวกูแบกเองไหมเพื่อน มึงขี่หลังกูมาสี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวกูแบกมึงเอง มาเลยเพื่อน ตอนนี้มึงมีอะไรจะเสียแล้ว เดินเดินสุดเดินสุด วัดเลย Dark Slayer ตัวต่อไป
一の型。雷の呼吸。一の型。
มีมีใครมาสองคนไหมครับเกมเนี้ย มีใครมาสองคนไหมเกมนี้ผมโซโล่มาแล้วมาเจอพวกคุณสี่คนเนี่ยพวกคุณมึงสี่คนที่พิมพ์ด่ากันเนี่ยกูว่าพวกมึงน่าจะโซโล่กันมาแล้วดูทรง ถูกไหม ไม่งั้นมึงคงไม่พิมพ์ด่ากันนะ มาคนเดียวโอเค
変わりたい。
โซโล่ที่จริงใจ
人間になりたい。
กูเชื่อกูเชื่อ
雷の呼吸。一の型。雷の呼吸。
โอ้ โดนใบโดนใบครับโดนใบ สวยแล้ววะ เฮ้ย
กำลังถูกโจมตี
อยากเล่นกับพี่บาสครับผมเข้าไม่ทันสักทีเข้าให้ทันครับผมเข้าให้ทันนะครับ เนี่ยครับ solo rank อันนี้คือ อันนี้คือความเป็นจริงนะ อันนี้คือความเป็นจริงในการกด solo rank กูเจออั๋นกาฬสินธุ์โคตรสวย อย่าให้กดบ่ได้เด้ออั๋นรอบหน้า ขอสักดาวหนึ่งครับ จี เอ็ม โอ้
一大事だ。
ยาอ่อนไอ้เฮียเล่นไม่เป็นยังไปพิมพ์ด่ายังไปพิมพ์ ตอบโต้เขาอีกยาอ่อนปะวะ ดูดิมันออกมาทำอะไรอ่ะตีเร็วขนาดเนี้ย มันจะไว้ตีใครวะ โอ้ เอาไปคนละรายงานไป อันนี้สักยี่สิบแต้ม ไปส่งทีมผมไม่น่าจะโดนรายงานทุกคน อ่ะอันกาฬสินธุ์รอดว่ะ ไอ้อันรอดได้ไงวะไอ้อัน โอ้โหไอ้นี่ลบสามห้า ดูดู โอเคแก๊กรอด โดนสองตัว ผมคะแนนผมเยอะกว่า เอ็ม วี พี ฝั่งตรงข้ามอะคิดเอาแล้วกันนะ เก่งเท่าผมได้เองโอ้โดนเส้นผมมากพี่ดีครับผม <laughs> ดีสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แหละครับผมทำให้ดูแลนี่คือความเป็นจริงของการ solo rank ในในประเทศไทยนะครับ ประเทศซอยใครก็ได้ โดนรายงานเรื่องอะไรครับ มันด่ากันครับผมเลยรายงาน